ผัดพริกเผาหอยลายแกะใส่หน่อไม้ต้มค่ะ ซาร่านำพริกเหลือง พริกขี้หนูแห้ง กระเทียมไทย ใบมะกรูดมาโขลกให้เข้ากันพอหยาบๆ นำไปผัดให้หอมค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วหวาน ผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำพริกเผา สีก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ ใส่หน่อไม้ต้ม ตอนที่เราซื้อมาจะต้องนำไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดพอเข้ากัน จากนั้นนำหอยลายแกะใส่ลงไป ชิมรสตามชอบค่ะ เมื่อเป็นที่ถูกใจแล้วก็ใส่โหระพาตามด้วยน้ำปลาก่อนยก เร่งไฟผัดไวๆ ค่ะ หอมเลยทีเดียว ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อย มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน แกล้มด้วยไก่ทอดโรยหอมเจียว ติดตามซาร่าได้ทุกช่องทาง เพื่อนๆ จะไม่พลาดการแบ่งปันคลิปดีๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันในเมนูหน้าค่ะ